สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่คือรายการ True Insider Weekend นะฮะทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมจะได้พบกับผมลีโอพุทธครับ
และเอ๋ยสุธาดาค่ะ
รวมไปถึงแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เราจะเชื้อเชิญนะฮะให้มานั่งพูดคุยกับเราที่นี่บนโซฟาในห้องรับแขกของเราครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ หลาย ๆ คนสงสัยว่าสรุปเธอเนี่ยเป็นสาวหวานหรือว่าสาวเปรี้ยวกันแน่เพราะว่าล่าสุดเธอไปตัดผมสั้นมา เป็นแบบบอย ๆ เลยค่ะพี่พุทธวันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับเธอค่ะ นั่นก็คือมิ้น เอ เอฟ สาม ค่ะ หรือว่ามิ้น-มิณฑิตาวัฒนกุลนั่นเองค่ะ
อดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะได้พบกับเธออย่างแน่นอนนะฮะและจะมาตอบทุกๆข้อสงสัยที่นี่ครับสักครู่เดียวครับ
เคยเคยคิดมาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดง
จนมิ้นมันสูงส่งเหลือเกินจนมิ้นไม่เคยกล้าแตะมันจริงๆเราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงไม่เคยคิดว่ามันคือโลกความเป็นจริงในความรู้สึกเราอะหลังจากนั้นหรือหาเงินจากมันได้หรือไม่ได้แต่มิ้นแค่รู้สึกว่ามิ้นจะภูมิใจในตัวเองมากที่มิ้นทำมันสำเร็จ
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ True Insider Weekend นะฮะตอนนี้แขกรับเชิญของผมก็นั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วมิ้น เอ เอฟ สาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นรูปแบบนี้นะคุณผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเห็นมาบ้างละกับลูกสาวเปรี้ยวเนี่ยนะฮะแต่ว่า
โอ้ย
วันนี้อยากจะเริ่มต้นยิงคำถามไปดีกว่าว่าทำไมถึงตัดสินใจหั่นผมสั้นอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผู้หญิงเขาตัดผมสั้นมันจะมีเหตุผล อกหัก
เบสิกเป็นเรื่องอกหัก
ใช่เปล่า
นั่นแหละสิ
ไม่ได้อกหักจริงคือจริงๆอยากจะให้เป็นถ้าจะให้มันเป็นประเด็นดราม่าก็จะพูดพูดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้อกหักอะมันไม่มีเรื่องที่จะเล่าต่อเนาะ
อ้าวเหรอ
เออ
ก็เลยเอาเข้าจริงๆแล้ว พอเวลาใครถามว่าตัดผมทำไมเนี่ยคำตอบมันเลยน่าเบื่อมาก
อืม
จริงๆคืออยากตัดมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
อยากตัดมานานแล้วแล้วก็แค่พอเราทำงานละครเนี่ย
อ๋อ
อือฮึ
มันก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยว
ครับ
ละครเรื่องนึงเปิดเอาไว้ผมทรงนี้มาแล้วอีกเรื่องนึงก็เปิดคาบไปกับเรื่องนี้ก็จะปิดอีกเรื่องนึงก็มาเปิดคาบ
อือฮึ
ก็ติดตัดไม่ได้อีก
กันพอดี มันก็ตัดไม่ได้
มันต้อง continue อย่างนี้
อื
ใช่ค่ะ
ม
เห็นบอกว่ามีงานละครเยอะแบบนี้ แต่ว่างานเพลงก็ยังไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
ไม่ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งค่ะจริงๆชอบค่ะชอบมากอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่จำความได้สิ่งที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดคือร้องเพลง
อืม อืม แล้วอย่างนี้จะมีซิงเกิลอีกเมื่อไหร่ที่เป็นของตัวเราเอง
อืม
ถ้าเป็นของเราเองทำเองจริงๆเนี่ยใช้เวลาค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่เพลงที่เป็นซิงเกิลเพลงละคร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งก็คือหมายถึงว่าหลังจากออกที่จะออกจากออกจากในการเป็นแบบศิลปินในแง่ของ เอ เอฟ ทำเพลงแบบนั้นมาเนี่ยก็คือพอมาเริ่มมาสายละครปุ๊บก็จะมีแต่เพลงละครละซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสเราร้องเพลงละครแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าจะให้ทำเพลงเองเนี่ยมันต่างกัน
อือหือ
ในส่วนของการร้องเพลงละครมันเหมือนเราเล่าเรื่องคนอื่นนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
มันเหมือนเราเอา เอาประเด็นของคนอื่นมาเล่าหรือเป็นตัวละครเข้าไปร้องในเพลงนั้นนะคะ
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ
แต่ว่า
อือฮึ
ถ้าทำเพลงออกมาเนี่ยมิ้นอยากจะ เอาข้อมูลเขาเรียกว่าอะไรอะข้อความที่เรามีในหัวที่เราอยากจะบอก บอกผู้ฟังอะ
อือฮึ
เขียนลงมาเองให้เขาได้รู้จักให้ให้เขาได้ได้รู้สึกถึงถึงสิ่งสิ่งที่เรามาจากตัวเราจริงๆอะถ้าจะทำจริงๆมันก็ต้อง
ใช้เวลา
เป็นอาร์ตของเราอะเป็นงานศิลป์ของเราจริงๆอะ
อืม
อ้าวแล้วตอนนี้มิ้นสังกัดอยู่ที่ไหนปะ
อยู่กับพี่หน่องค่ะพี่หน่อง
อืม
อืม
พี่หน่องก็คือ Broadcast Thai
ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือหมายถึงในแง่ของเพลงนะ
Television ไม่ค่ะไม่ได้อยู่ในสังกัดใดเลย
ทำไมไม่ทำอ่ะ
จริงๆคือ เพราะว่าอยากจะเริ่มอยากจะเริ่มอย่างที่บอกก็คืออยากจะเริ่มในส่วนของการทำเพลงเองจริงๆปีนี้ก็เลย ทุ่มเทในส่วนนั้นมากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็เอาเวลาเอาเวลา เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมามาเริ่มฝึกฝนมากขึ้นเริ่มเอ่อเรียนเปียโนจริงจังเพื่อที่จะได้แต่งเพลงในในมุมที่จะได้แต่งเพลงได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเริ่มแต่งเพลงเขียนเนื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แจ๋ว
ฝึกอะฝึก
อืม
อืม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 
อยู่อะค่ะ แล้วในในอนาคตคือเราในขณะเดียวกันเส้นทางนี้มันก็จะได้บอกเราด้วยว่า สิ่งที่เราอยากจะ อะไรอะไรที่มันใช่เราทางเราจริงๆในแง่ของของดนตรีเนี่ย หรือว่าอย่างน้อยที่สุดในช่วงเวลานี้นี้ที่จะ ส่งไปให้กับคนดูมันเป็นแบบไหนมันจะเป็นช่วงเวลาของการค้นหาตัวเองด้วยสำหรับมิ้นนะคะ
อื
อืม
อืมแล้วในอนาคตมันอาจจะไม่ใช่เราทำคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่า
ม
produce เองเล่นกีตาร์ก็เล่นเองทุกอย่างเล่นเองแต่ว่าเราอาจจะดึงคนที่เรารู้ว่าเนี่ยเขาให้ให้ให้ทางอย่างที่เราต้องการมามาถูกทางกันนะ
ค่ะ อือหือ อือหือ
มาร่วมงานกันแล้วก็อาจจะมีเพลงดีๆออกมาให้ได้ฟัง
อืมทำไมถึงชอบเรียนเปียโนฮะคือชอบเครื่องดนตรีชิ้นนี้เป็นพิเศษเหรอหรือยังไง
คือจริงๆแค่รู้สึกว่าเราเคยแตะมันตั้งแต่เด็กแล้วแต่เราไม่เคยเรียนมันจริงจัง
ค่ะ
เราเล่นกีตาร์พอได้แกวเกากองแกงกองแกงได้แต่เราไม่เคยเล่นมันจริงจัง
อ๋อ
อือหือ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีผลดีมากถ้าเราเข้าใจทฤษฎีดนตรีในแง่ของการจะแต่งเพลงมันมีผลทำให้ง่ายขึ้นในหลายๆอย่างมากด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าไหนๆอยากจะเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กแล้วคืออยากจะอยากจะอยู่ในจุดที่สามารถจะ พูดได้ว่าฉันไม่ได้แค่ร้องเพลงได้ฉันเล่นเปียโนได้ด้วย <laughs> อะไรเงี้ย
อ่
อือหือ
ก็เลยตัดสินใจว่าเออเปียโนละกันเพราะว่า
า
มัน hard มันใช้เวลา
ค่ะ
มันต้องมี hard work อะเราต้องตั้งใจในการที่จะจะสำเร็จในจุดเนี้ย
อือหือ ใช
ครับ
มันต้อ่งเข้าหลังขดหลังแข็งฝึกอะ
Can I lay by your side?
ใช่
ซึ่งอย่างร้องเพลงแบบนี้มันคือพรสวรรค์ซับ
อือหือ
เยอะมากอะแล้วบังเอิญว่าเราชอบมันตั้งแต่เราร้องมาตั้งแต่เด็กอะค่ะมันก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆแต่ว่าเปียโนมันคือจุดที่เราต้องพยายามบังคับตัวเองให้ทำและถ้ามิ้นทำสำเร็จอะมันจะอยู่ในจุดที่มิ้นรู้สึกว่าไม่ว่ามิ้นจะประสบความสำเร็จหลังจากนั้นหรือหาเงินจากมันได้หรือไม่ได้แต่มิ้นแค่รู้สึกมิ้นจะภูมิใจในตัวเองมากที่มิ้น
ค่ะ อือหือ อือหือ
ที่มิ้นทำมันสำเร็จได้จริงๆสักที
อื
ค่ะโอ้ยดีเนาะแต่เห็นบอกว่าชอบร้องเพลงขนาดที่แบบว่าเมื่อก่อนเพื่อนๆสมัยเรียนเนี่ยเพื่อนๆต้องหันมามองหน้าเลยนะว่าแบบร้องอะไร
ม
หันมองหน้าไม่ชอบร้องอะไรดีจังเลยไม่นะ
อธิอธิบาย ออธิบายให้ฟังหน่อยค่ะเออนั่น
แปลว่าอะไรร้องอะไร
ร้องอะไร
น่ะสิ
ตอนเด็กๆเนี่ยหนูร้องเพลงประจำแล้วร้องคือคือเป็นเด็กกล้าแสดงออกอะค่ะเป็นเด็กเล่นใหญ่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ อือหือ
แต่ว่า เราจะไม่เคยกล้าพูดนะว่าเราเป็นนักอยากเป็นนักร้องไม่เคยกล้าพูดเลยแต่เราชอบร้องเพลง
อือหือ
ร้องเพลงทุกเวลาห้องน้ำก็ร้องห้องเรียนก็ร้องห้องสอบก็ร้องครูไล่ออกจากห้องสอบเพราะว่าร้องเพลงเนี่ยหลายครั้งแล้ว
ก็ดีเนาะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เออครูก็สอนแล้วครูก็ปล่อยปล่อยคลาสฟรีเอาเลยอ่ะทำงานอะไรกันแล้วครูก็ออกไปอ่ะถึงเวลาของเรา
<laughs> ค่ะ
<laughs> ร้อง
ก็ลอง
ก็นั่งอ่านไปร้องไปเพื่อนนั่งโต๊ะข้างหน้าหนูจำได้เลยจำชื่อได้ด้วยแต่ไม่บอกเขาเป็นคนดีเป็นเพื่อนที่ดีแต่เขาเป็นคนดีไงเขาจะ
ชื่ออะไร
ค่ะ
ต้องเรียนเวลาเรียนแกมาร้องทำไมสายตาหันมองอย่างนี้
อืม คือจิกมาก
มองมองมองจรดเท้าขึ้นหน้า
อ่า
มิ้นแบบ เขาต้องเกลียดฉันแน่ๆในใจคิด
เออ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 
สิ่งมิ้นทำก็เลยร้องดังขึ้นแล้วกัน
โอ้โห
เอา
จะได้ยอมรับไปซะ
ซะงั้นซะงั้น
เออ แล้วเขาทำไงอ่ะเขาว่าไงเขาว่าไงพอเราร้องดังขึ้นอย่างนี้
ว่ามองก็ช่วยอะไรไม่ได้
จดชื่อไหมจดชื่อ
ไม่รู้เขานิ่งๆของเขาไปคงเขาคงรู้แล้วแหละว่ามองเฉยๆนี่คงไม่ไม่ช่วย
อืม
อืมอืม
อะไร
อื
อืม
มันไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับที่ฉันมองมันเลย
ม อ่า
อืม
ตั้งแต่สมัครเอ่อชอบร้องเพลงแต่ได้ข่าวมาว่ามาสมัครประกวด
ค่ะ
เอ เอฟ เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนชวนมาเหรอ
เพื่อนก็คงรู้สึกได้ถึงความกล้าแสดงออกความบ้าของเราอะ วันที่จะเอ่อเริ่มประกวดเพื่อนก็โทรมาแล้วก็บอกว่ามิ้นไปเป็นเพื่อนหน่อย
อืม
แล้วคือเป็นคนขี้อายคนหนึ่งแต่เป็นนักกิจกรรมเพื่อนคนนี้ ไปเป็นเพื่อนหน่อยมิ้นก็งงเพราะว่าอยู่คนละห้อง
อืม
ไม่ได้แบบเพื่อนกลุ่มเดียวแฮงเอาท์กันตลอดทำไมชวนเรา
ค่ะ
ก็เลยคงเขาเขาเข้าใจว่าออกก็คงเพราะว่ารู้อยู่ว่าเราเป็นบ้าอะไรเงี้ยเพี้ยนทำกิจกรรมด้วยกันเฉยๆแบบได้เจอเจอกันท่ามกลางกิจกรรมบ้างนิดหน่อย
อืม
อ่า
อยู่ๆชวนเราไปไม่ก็เอาไปก็ได้ไปก็สนุกดีอยากเป็นประสบการณ์ใหม่
ค่ะ
แล้วพอไปถึงด้วยความที่อาจจะเพราะเราไม่ได้คาดหวังอะค่ะ
ฮะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราไปเอาสนุกเราไปเอามันนะ เราก็เลยมีอยู่สิบเราก็ใส่ไปร้อยอย่างเงี้ย
อืมอืม
เรามีอยู่น้อยเดียวแต่เราก็เล่นใหญ่มาก
อืม
ก็เลยได้เข้ามาเป็นหนึ่งในนักล่าฝันในรุ่นนั้นใช่ไหมแล้วเพื่อนคนนั้นน่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาส ใช่ค่ะ ในรุ่นนั้น ไม่ได้เข้าค่ะ
อ้าวเหรอ
ก็เขาตั้งใจไงเราก็รู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าเขาตั้งใจมากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทำให้มันยากขึ้น
อืม
ค่ะ
อ๋อตั้งใจเกิน
ทุกอย่างมันยากขึ้นมันก็จะมีความเกรง
อืมแต่เห็นว่าเป็นคนตั้งใจแบบนี้เนี่ยถือกับเป็นลูกศิษย์ใน YouTube เลยก็ว่าได้เห็นอันนี้เขาบอกมาหมายความว่าใช่
ลูกศิษย์เหรอหมายถึงยังไงอ่ะ
หมายถึงว่ามีอาจารย์เป็น YouTube อย่างนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เวลาแบบ
อ๋อ
มีปัญหาอะไรในชีวิตจะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะถามอาจารย์มีอาจารย์กูอาจารย์ยูเลือกมี
อืม
อืม
หลายอาจารย์มากอาจารย์พินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไล่ไล่มาอย่าง
ค่ะ ค่ะ
Pinterest เองหรือว่า YouTube
ค่ะ
Google เนี่ย Google Map Google อื่นๆทั้งหลายเนี่ยมันสามารถจะให้ความรู้เราเยอะมากคือ
อืม
อืม
สมมติมองว่าตอนนี้มันเป็นยุคข้อมูลข่าวสารของแท้จริงๆ
ครับ
ค่ะ
ที่เรามีโลกทั้งใบอยู่ในมือเราอะค่ะ ซึ่ง ที่น่าเสียดายก็คือมันเร็วมากมันเร็วมากโลกมันเร็วมากจนคนลืมไปว่าสิ่งสำคัญพวกนี้ไอสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันสำคัญขนาดไหน
อือฮึ อืม
จนเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเสียเวลากับสิ่งอื่นกับเกมกับอะไรที่บางครั้งบางคราวแล้วมันควรจะเป็นแค่อาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยจามินมันมันชัดเจนมากในปีนี้คือ ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
มิ้นคลุกคลีกับอยู่กับอาจารย์อยู่ตลอดอาจารย์ยูอาจารย์กู่พวกนี้ตลอดคือเวลามีปัญหาอะไรก็จะถามเข้าไปเลยอยากเรียนทำขนม
อือฮึ
อาจารย์ยูช่วยได้
อืม
ซึ่งยิ่งพอเราได้ภาษาด้วยถ้าเรามีภาษาอังกฤษอยู่แล้วหรือว่าภาษาอื่นๆเป็นภาษาที่สองที่สามเนี่ย โอ้โหชีวิตมันมันกว้างมากเขาเนี่ยโลกมันกว้างเหลือเกินนะคะ
อืม
อืม
ซึ่ง อยากจะจริงๆก็อยากเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะสนับสนุนให้คนไทยเริ่มทำมากขึ้นคืออย่าไปกลัววิดีโอหรือคลิปของฝรั่งอย่าไปอย่าไปกลัวคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษเพราะว่าณวันนี้มันมี ภาษาอีกหลายๆภาษามากที่เราควรเรียนรู้แล้วสมองเรามันไม่ได้จำกัดได้แค่เรียนรู้ภาษาเดียวมันเรียนได้เยอะมากซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีทั้งไทยคุณมีทั้งอังกฤษคุณไปไกลกว่าใครเขาได้มากคุณโลกคุณกว้างกว่าเขามาก
อือฮึ
ซึ่งมินก็เลยฝึกไปเรื่อยๆเริ่มต้นดูคลิปแรกก็อาจจะเข้าใจสักแบบสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คลิปหลังๆตอนจนวันนี้เราเปิดคลิปเปิดคลิปใน YouTube ขึ้นมาฝรั่งพูดเนี่ย เราเข้าใจแบบ เราไม่ต้องมานั่งหาคำคำแปลแล้วอะเราเข้าใจมันมีภาพมันมีอะไรที่ทำให้เราเข้าใจมันง่ายขึ้นก็เลยเรียนทุกอย่างจากอาจารย์ยูค่ะเอ่อทำอาหารเอ่อ
อือฮึ
ดนตรีกีฬาทุกอย่างที่มีคำถามแม้แต่พวกแบบทฤษฎีดนตรียังหาได้เลยทุกอย่างหาได้หมด
พิมพ์เข้าไปเลย how to นู่นนี่นั่น
how to อะไรแล้วมันก็จะมีแบบทริคต่างๆที่สอนเรา
อืม ค่ะ
จนถึงขั้นงานช่างอย่างเงี้ยค่ะมิ้นก็ยังทำมิ้นก็ยังหาจาก YouTube
อือฮึ
จนตอนนี้กลายเป็นคนเหมือนแบบ
ซ่อมของที่บ้านเองอะไรอย่างเงี้ย
มือเราจับมือพี่
อ่ะ
อืมด้าน
ทำอะไรทำอะไร
เคยนิ้วล็อกไหมคะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะทำไมถึง
นิ้วล็อก
ล่าสุดมีสว่านเป็นของตัวเอง
มือด้าน
หนูไปซื้อสว่านกับเพื่อน
เออเอามาทำอะไร
คือมันเริ่มต้นอย่างนี้คือเริ่มต้นที่เราก็ชอบแต่งบ้านอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะ
ค่ะ
อ๋อ
เปิดดูพวกแบบเทรนด์แต่งบ้านในปีนั้นๆหรือว่าทริปทิปทิปหรือ trick ในการที่จะเอ่อ ซ่อมแซมของในบ้านอะไรเงี้ยค่ะสักพักเราก็ไปเจอ
อืม
YouTube ของผู้หญิงคนนึงเป็นเป็นฝรั่งนี่แหละแล้วก็ เป็นผู้หญิงหน้าตาสวยรูปร่างสะอดสะองอะไรเงี้ย แต่นางแบบสายเลื่อยไม้เองสว่านอะไร
เฮ้ยเหรอ
อืม
เงี้ยคืออุ้ย
ค่ะ
มีพลังมากแล้วรู้สึกอุ้ยมันไม่ยากนี่พอดูสักพัก
แล้วก็เรียนรู้ก็ทำตามเขาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วมันไม่ยากเลยก็เลยวันนั้นก็เลยตัดสินใจตรงกับเพื่อนเลยไปบุญถาวรไปกับซาร่า
อืม
แล้วเราก็เลยตัดสินใจซื้อเออชุดสว่านกันมาเราคนละชุดเนื่องจากลดราคา
อ่าอ่า
อืม
ความเป็นแม่บ้านยังอยู่ลดราคา
อ่าอ่า
ค่ะ
เอาเลยเอาเลยก็เลยได้ชุดสว่านกันมาแล้วตอนหลังก็ ก็เป็นแฟนอีเกียก็จะไปซื้อของจากพวกอีเกียมาว่าได้ต่อเอง
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเออดีไซน์สวยกว่าถูกกว่าอย่างเดียว
อืม
ได้ต่อเอง
อ๋อพอดีมันมันได้ต่อเอง
เออเออเออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็สนุก
อ่ะ งั้นช่วยยกตัวอย่างงานช่างหน่อยสิที่ที่มันสามารถทำขึ้นมาเป็นชิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ผ่านมาที่เราเคยได้มีโอกาสทำ
จริงๆอย่างสิ่งที่สิ่งที่อยากทำแต่ไหนแต่ไรมาก็คือพวกง่ายๆค่ะอย่างเช่นเจาะผนังเพื่อจะได้แขวน
แขวนนู่นนี่
นู่นนี่หรือว่าเอ่อซ่อมโต๊ะซ่อมนั่นซ่อมนี่ล่าสุดเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสีตู้บานตู้ของห้องเพื่อนที่เช่าอยู่ก็
อืม ค่ะ
ไปถอดออกเองแล้วก็เอาบานตู้พวกนี้ไปใส่แม่ดันมีเครื่องอีกคุณแม่มีเครื่องใส่
อืม
กบนะ
เป็นแบบ
ค่ะ
เป็นไม่ใช่กบเป็นไอเนี้ยค่ะเอ่อ กระดาษทรายขัดเนี่ยถ้าเอามือขัดเฉยๆมันไม่ work ใช่ค่ะเราวางแล้วกระดาษทรายแปะเข้าไปเลยแล้วเราก็ขัดอย่างเงี้ย
อ๋อที่มันเป็นเครื่องหมุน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 ใช่ป่ะ อ่า ก็คือ
อืม
สีค่ะสีลอกพอเสร็จลอกลอกเสร็จปั๊บเราก็ลงสีใหม่อย่างเงี้ยค่ะลงเคลือบเสร็จปั๊บก็ลงสีโอ้มีความสุข
อืม รู้สึก
พูดได้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบเท่มากเลยนะพี่
รู้ทำไม แล้ว
เออก็แบบมันดีอ่ะ
แล้วมือด้านมากนะมือด้านมาก
ใช่ เคยคิดจะขับรถกระบะอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
อืม <laughs>
<laughs> รถบรรทุก
รถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูแบบเหมาะกับการที่แบบได้ทำแบบนั้นแต่ก็คือเป็นความสุขของพี่มิ้นนอกจากที่จะไปเรียนรู้ต่างๆในโลกโซเชียล
จ็อบเสริม <laughs> ยังยัง เออ ชอบ
อืม
การร้องเพลงงานละคร
อืม ค่ะ
เคยเคยคิดมาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดงเป็นดาราได้เล่นละครแบบนี้
คือ เพราะคุณพ่อทำตั้งแต่เด็กแต่ว่าเป็นเป็นจุดที่เราไม่ได้คลุกคลีเพราะว่าคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้อยากให้เราไปทางนั้นเลย
อือฮึ
คุณแม่ก็จะเป็นคือเหมือนลูกสาวสามคนก็จะเป็นลูกสาวที่คุณแม่เนี่ยจะเลี้ยงให้อยู่บ้าน
อ๋อ
จะไม่ได้มีการตามไปกองถ่ายเราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงไม่เคยคิดว่ามันคือโลกความเป็นจริงในความรู้สึกเราอะมันคืออีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อเราก็บังเอิญบังเอิญได้ทำเฉยๆแต่เราคงจะไม่ได้บังเอิญได้ทำหรอกอะไรเงี้ยค่ะแต่แค่วันหนึ่งมันจับพลัดจับผลูได้เข้ามา
ค่ะ
จนเราได้รับรู้ว่า เออเรารักมันนี่
อือฮึ
อืม
จริงๆแล้วการแสดงมันก็เป็นเป็นศาสตร์อีกด้านหนึ่งที่ มันมีเสน่ห์มาก
อือฮึ
มิ้นได้เจออาจารย์ที่เก่งหลายๆท่านแล้วก็เปิดโลกการแสดงที่ทำให้มิ้น ยิ่งรักมันมากขึ้นจริงๆคือณวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะไล่จะได้เล่นเป็นคือเราไปเจอหัวใจของมันนะคะว่ามันสนุกตรงไหนอ่ะมันเลยทำให้จะเล่นเป็นบทอะไรจะเล่นเป็นตัวละครแบบไหนจะเล่นเยอะเล่นน้อย
ค่ะ
แต่ถ้าตราบใดที่เราเราเข้าใจหัวใจของมันมันสนุกหมดเลยอะสำหรับมิ้นนะมันมีความสุขที่ได้ทำอะ
อืม อืม
แต่เห็นได้ข่าวเมื่อก่อนเป็นสาวหวานแล้วก็มีความฝันในการเดินทางรอบโลก
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะไปเล่นเครื่องเล่น
คือเล่นเป็นสิบรอบอะเอาจนอ้วนจริงโอ้มินมีสปิริตอะ
<laughs> ช่วย confirm หน่อยตกลงมีแฟนหรือยัง
แต่เห็นได้ข่าวเมื่อก่อนเป็นสาวหวาน ผมยาวมาเลยอย่างนี้แล้วก็มีคืวามฝันในการเดินทางรอบโลก
อ ม ค่ะ
เพื่อที่จะไปเล่นเครื่องเล่นใช่ไหม
เครื่องเล่นอะไรเหรอ
ก็ไม่ได้เป็นสาวหวานแค่ผมยาวนะ
หรออ๋อแค่ผมยาว
แต่บางมันเหมือนกับ
เดี๋ยวอธิบายก่อนคือยังไงอะคะเดินทางรอบโลกเพื่อจะไป
เครื่องเล่นอะไรอะฮะ
คือหนูชอบหนูหนูชอบพวกเครื่องเล่นหวาดเสียวมาก
เล่นเครื่องเล่น อืม extreme
อ๋อคือจะตระเวนเที่ยวเพื่อเล่นไอ้พวกเนี้ย
แต่เคยคิดไว้ว่าอยากจะมีโอกาสได้แบบเที่ยวรอบโลกอย่างที่บอกค่ะแล้วก็
อืม
อืม
แล้วก็ไปเฉพาะ spot ที่เป็นเขาจะมีเอ่อ list กันไว้เลยว่าเป็น top แบบกี่กี่อย่างบนโลกที่ที่ถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
roller coaster ที่เป็นไม้อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
แบบโหดมากอะสายโหดอะไม่รู้จะพังลงมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยว่ามันตื่นเต้น
นึกออก เออ คือชอบใช่ไหม
เราก็เลยเออตัดสินใจว่าในในชีวิตครั้งหนึ่งก็อาจอยากจะไป
ค่ะ
ทำอะไรแบบนี้
อืม ข้างถนนในประเทศไทยก็มันไม่แพ้กันนะ
ใช่ค่ะ
เออลองดูก่อน
หนูเป็นผู้นำนะเวลาไปกับเพื่อนหนูจะต้องแบบไปไปเดินเลยเดินไม่ต้องกลัวเดินเลย
ใกล้ๆตัว ใช่ เดี๋ยวมันหยุดเองจริง
ได้ไม่ต้องกลัว
บางทีก็น่ากลัวบอกแล้ว
ๆมันท้าทายนะมัน
พี่มิ้นควรจะขับรถถังหรืออะไรก็แล้วแต่
มันท้าทาย สายตาเราเราต้องใช้สายตาสื่อสารกับรถที่กำลังจะมา
อ่าโผล่หัวก่อนนิดนึง
หนูมาแล้วค่ะพี่
รู้กันนะอะไรอย่างนี้จะไปแล้ว
ใช่
นี่มันต้องมี body language นะฮะในการเอา
นะเรียน
น่ากลัวมาก
ตัวรอด
รู้
อ่ะพูดถึงเครื่องเล่นนะครับเนี่ยเคยมีโอกาสได้ไปเล่นที่ไหนบ้างที่ประเทศไหนแล้วชอบที่ไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
จริงๆถ้าต่างประเทศที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นตัว Six Flags มั้งคะที่เคยไปเล่นแต่ว่าเมืองไทยก็เคยก็ก็จริงๆเมืองไทยก็น่ากลัวเพราะเมืองไทยเคยเอาเข้ามาตัวที่เป็นเอ่อลูกกลมๆอะค่ะ
อือหือ
เรานั่งอยู่ข้างในสองคนนะ
อ๋อที่ดีดขึ้นไป
เออเนี้ย
ใช่ป่ะ
อืม
คิดว่าตัวเนี้ยโหดดีแต่ว่ามันจะเป็นแบบโหดระยะสั้นๆน่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่ากิจกรรมพวกนี้มันเป็นเหมือน
อืม
การการมีประสบการณ์ครั้งเดียวแล้วมันพอค่ะ
อือหือ
อืม
คือโอ้ยเล่นแล้วครั้งเดียวพออย่างตอนตอนนั้นเคยแบบ Dream World นี่ไปแบบ เป็นสิบรอบเอ้ยคือพอไป Dream World เนี่ยแล้วพอตอนโตนะคะแล้วพอเล่นพวกไวกิ้งอะไรเงี้ยคือเล่นเป็นสิบรอบอะอยากรู้ว่าจุดขีดสุดของเราอยู่ตรงไหนอะ
อืม
เอาจนอ้วกเลยไหม
เอาจนอ้วนจริง พี่ผมจำได้ว่าครั้งนั้นอะรอบที่แปดหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วเราอยู่จุดแบบอืดแล้วอะอืดมันอืดแล้วมันไม่ได้แล้วจริงๆโอเคนี่แหละจุดขีดสุด
อ่า
อ้วกตอนลงมาหรืออ้วกตอนที่กำลังแกว่งอย่างนี้อยู่อะ
ของเรา ไม่อ้วกส่วนก็คือไม่อ้วกแต่คือรู้แล้วว่าโอ้ลมเลือดมันตีแล้วเลือดมัน
อ๋อ
อืม
ตีของข้างในสสารมันก็เริ่มจะมา
อืม
โอเคเนี่ยหยุดได้แล้ว
คือเป็นคนที่ทำอะไรต้องทำให้สุด
อยากรู้อยาก
เออ
อะไรอย่างนี้เคยเล่นแบบพวกบันจี้จัมป์อย่างเงี้ยบ่อยไหม
รู้ว่าเป็นยังไง นี่แหละขาดอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ได้ลองเหรอต้อง
อ๋อ
ยังไม่ลอง
ไปลอง <laughs> โอ้ยก็อยากลองเหมือนกัน
มีที่ไหนที่เล็งไว้ไหมฮะว่าอยากจะไปเล่นไปลองอะไร
ลอง
เออ
แบบนั้นนะ
จริงๆบันจี้จัมที่ยังไม่ได้เล่นในเมืองเมืองไทยก็มีใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่ได้เล่นเพราะว่าอยากจะไปลองบันจี้จัมที่มันแบบแต่ยังไม่เคยหานะตัวที่มันอยู่ในป่ากระโดดกระโดดลงหุบเขาอย่างนั้นน่ะเอออยากลองมาก
เป็นเหวอะไรอย่างนั้นใช่ป่ะ
ตายแล้ว
ก็เลยคิดว่า
น่ากลัว
วันหนึ่งวัน
เออ
มาก
หนึ่ง
เออ
อ่ะแล้วนอกจากกิจกรรมเครื่องเล่นต่างๆแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เรารู้สึกว่ามันน่าหวาดเสียวหรือว่าตกใจอีกไหมคะที่ทำ
ก็มี อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นแบบจริงจังมากต่อเนื่องมากอะไรเงี้ยอย่างตัวหนึ่งที่เคยเล่นก็คือ
อือหือ
paragliding
อือหือ
อ่า
paragliding เป็นตัวที่ยกร่ม เป็นตัวยกร่มซึ่ง
ที่มีใบพัดอยู่ข้างหลังอะไรนั้นป่ะฮะใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นจะเป็นพารามอเตอร์ค่ะ
เอาเอาคนละอันกันเหรอ
อือหือ
ใช่คือคือมันก็เป็นเป็นเป็นกีฬาทางเดียวกันคือยกเป็นเรื่องร่มอะค่ะทั้งหลายแต่ว่าตัวมอเตอร์เนี่ยคือพอมีมอเตอร์ปุ๊บเราไม่ต้องฝึกยกร่มมันหมายถึงว่ามันจะยกมันจะยกเราขึ้นด้วยตัวมอเตอร์ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิด paragliding เนี่ยมันต้องเราต้องไปอยู่บนหน้าผาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปเรียนการฝึกยกร่มว่าเส้นไหนจะบังคับยังไงจะยกยังไงทิศทางลมเป็นยังไงถึงจะยกได้
ค่ะ
แล้วก็พอลมมันมาในทิศทางที่ถูกต้องเรายกร่มเนี่ยมันก็จะตีร่มขึ้นแล้วในขณะเดียวกันเราก็ก้าว ออกมาจากหน้าผา แล้วมันก็ทำให้เราล่อน
อืม
ลงมาได้
อืม
ซึ่ง มิ้นได้เล่นจริงๆที่แบบได้ลงได้บินลงจริงๆอ่ะไม่กี่ครั้งเองนะคะเพราะว่ามันต้องผ่านการฝึกในช่วงเวลาแบบพอสมควรอะ
อืม
ซึ่งณเวณ moment ที่ได้ขึ้น
มันก็โหด
แล้วก็ลงมันคือแบบ moment ที่ดีมากอะดีเลยแต่ช่วงเวลาที่อู้บินแล้วก็ลงอู้มันดีมากคือทั้งหมดเป็นความน่ากลัวนะเพราะว่า
ใช่
ไม่กลัวแบบ
เราก็ต้องรู้วิธีลงเลย
ไม่กลัวเหรอ
ก็ที่หยุดเนี่ยก็เพราะว่ามันได้บาดแผลค่ะ
เอายังไงอะยังไงมันเกิดเคยเกิดอุบิเหตุขึ้นมาเหรอ
คือมันมี มีค่ะอย่างเช่นแบบขนาดยังไม่ทันขึ้นร่มอย่างเงี้ยแล้วลมมันแรงเกินแล้วแล้วเราแล้วเราพลาดอะล้มล้มลงเชิงเขาอย่างเงี้ยคือไม่ล้มลงนะคือมันไม่ใช่เป็นหน้าผาแบบตัดโพะอย่างเงี้ยนะคือ
อื ม
ค่ะ
มันเป็นเหมือนอะเขาลาดอย่างเงี้ย แล้วเรากำลังยกร่มแล้วลมตีผิดทาง เราแล้วเรา control ร่มมันที่มันถูกลมดึงไม่ไหวมันหนักอะ
อือฮึ
เราก็ล้มคุกคุกคุกล้มล้มล้มลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ขนาดว่าใส่เสื้อหนามากนะใส่เสื้อกางเกงทุกอย่างหนามากแต่ไหล่นี่แบบเลือด
คือถลอก
เราก็เลยเป็นแผลเป็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยแผลเป็นนี่ยังไม่น่าเกลียดเท่าเออขาหักแล้วถ่ายละครไม่ได้เนอะโอเคหยุดก่อนแล้วกันพักพัก
อือฮึ
เออ
บ้างอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เวลาของเรา
แล้วอยากจะทำอะไรอีกไหม
หลังจากนั้นก็มีได้ลองเอ่อ aerial acrobats
อือฮึ
ได้ไปลองคือ
อะไรอะอะไรมันคืออะไรอะ
คือตัวเอ่อปีนผ้าค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ไปเล่นของครูเล้งราช
อืม
ค่ะ
นิกรแล้วก็โหด้วยความที่ครูเขาก็แบบเซียนนะก็เลยสอนเรา
อืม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 
ให้เราได้เข้าใจเทคนิคอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งสนุกขึ้นไปอีกเพราะว่ามันอยู่บนอากาศมันอยู่บนความสูงแต่ยิ่งไปกว่านั้นคือ เราเล่นกับเพลง
ค่ะ
เราฟังเพลงแล้วก็สื่อสารท่าทางออกมาในมุมของมันคืออาร์ตอะค่ะล้วนๆอะ
ครับ
เราเลยยิ่งชอบมันมากแต่ว่า ด้วยเวลาแล้วก็ ความต้องอึดในร่างกายมากอะ
อือฮึ
เราสู้ไม่ไหวถอดใจเราก็เลยหยุดมา
อืม
หยุดเล่นมาเป็นปีแล้ว
กิจกรรมผาดโผนขนาดนี้นี่ที่บ้านไม่ว่าอะไรอะฮะคือ
นั่นสิ
คุณพ่อคุณแม่ไม่มีความเห็นเหรอ
อาจจะไม่รู้อ๋อไม่คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อสนับสนุนด้วยซ้ำค่ะ
เอาเหรอ
พาราไกลดิ้งคุณพ่อแบบถ้าคุณพ่อไม่ไม่ติดอะไรคุณพ่อจะช่วยขับขับรถไปเพราะมันต้องไกลนิดนึงมันต้องไปศรีราชาบ้างต้องไปแบบหลาย
อืม
อืม
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณพ่ออยู่ในสายเอ่อผาดโผนเหมือนกันก็เลยก็เลยเข้าใจแล้วก็
อืม เข้าใจ
แล้วก็สนับสนุน
แต่จากที่เล่ามาก็ดูเหมือนว่าไลฟ์สไตล์ของเราจะตรงกับคุณพ่อซะส่วนใหญ่ทั้งเรื่องของการทำงานด้วยความชอบต่างๆมากมายอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะจริง
สรุปว่า confirm แล้วว่าไม่ใช่สาวหวานแน่ๆอะ
เออก็คงไม่ใช่
ๆหวานมันมีช่วงเวลาเราก็มีความหวาน
โอ้โหนี่หวานนะเนี่ย
พยายาม หาทาง
โหดมากเลยนะเล่นอะไรแต่ละอย่างนะ
อันมินทำอาหารอย่างเงี้ยมันก็หวานนะ
เอ้าเหรอ
ตื่นเช้ามันวาดคุกกี้นะมินก็หวานอยู่
ทำอาหารอะไรทำอะไรบ้างทำอะไรเก่งครับ
ชอบขนมค่ะหลักๆหนูว่าตัวที่ทำให้สนุกหน่อยก็คือขนมแต่ถ้าอาหารจริงๆจังๆเนี่ยจะเป็นสายแบบมีอะไรอยู่ในตู้ก็ยำๆไปเนี่ย
อืม อืม
คือใส่อะไรได้ใส่
เราก็เลือกวิธีทำเอาวันนี้อยากจะทางทางต้มทางยำทางทอดทางผัดเอาก็เลือกเอาแล้วก็พอรู้เทคนิคซึ่งทั้งหมดก็คืออย่างที่บอกเรียนจากอาจารย์ยู
ค่ะ
โอ
YouTube ทั้งนั้น้เลย
อาจารย์ยูสอนมากพูดเลยสอนเยอะมากจริงๆ
คือเอาจริงๆจากที่ฟังพี่มิ้นพูดมาเนี่ยไลฟ์สไตล์ว่างๆเหมือนมีเวลาว่างมากขนาดนี้คือแปลว่าโสด
นั่นไงไม่เห็นพูดถึงคำถามนี้ก่อนที่จะเข้ารายการเลย
<laughs> ไม่ใช่คือเราเนี่ยฟังไลฟ์สไตล์ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าก็มันเป็นคนที่มีเวลาว่างชอบอยู่กับตัวเองชอบความสนุกสนานอย่างนี้
มีเวลามีเวลาชอบอยู่ จริงๆชอบอยู่กับตัวเองมากกว่ามั้งมินว่าหมายถึงว่าชอบชอบให้เวลาตัวเองในการทำนู่นทำนี่แต่ว่าถ้าเวลาที่จะไปเจอเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะปีนี้เราเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นว่าเวลาในชีวิตเรามีจำกัด
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเพื่อนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเราเป็นมิตรได้กับทุกคนแหละแต่ระดับความสัมพันธ์เนี่ยเราต้องรู้จักเลือกอะคนที่อยู่ใกล้เราก็ต้องเป็นคนที่
ค่ะ อือฮึ
ที่ไปกับเราได้
อือฮึ
ไปด้วยกันได้เราไม่รั้งเขาเขาไม่รั้งเรา
ค่ะ
เพราะนั้นมิ้นมองว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นคนที่ใกล้กันมุมมองในชีวิตมันก็คงคล้ายกัน
ค่ะ
สิ่งที่ชอบก็คงต้องไปทางเดียวกัน
อือฮึ
และเช่นกันก็คือสุดท้ายถ้าเกิดเราเรามีกิจกรรมเยอะไม่ได้หมายความว่าเราต้องโสดอะเนาะ
อือฮึ
แค่เราต้องเลือกคนที่กิจกรรมเราไปด้วยกันได้
อย่างนี้ถ้าเกิดมิ้นจะมีแฟนก็อาจจะต้องเป็นสตันแมนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือพูดคุยกันรู้เรื่อง
วายไม่ต้อง
คือแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง
ผาดโผนอะไรอย่างงี้โดดเขา
ว่า
ไปเถอะพวกเราไปเถอะที่รักวันนี้เราไปโดดลอดห่วงไฟกันอะไรอย่างเงี้ยเล่นอะไรกันอย่างนี้ป่ะ
เป็นเดทเป็นเดท
เออ
ชวนไปกินข้าวไปกระโดดลอดลงไปไม่ได้กินข้าว
เออ ไปกินข้าวบนเชือกที่ขึงอยู่บนบ่อจระเข้อะไรอย่างนี้
เออแล้วก็กินด้วยกั่น
ไม ก็ไม่ขนาดนั้นนั่นคือกิจกรรมที่ชอบบางอย่างไง
สุดท้ายคำถามสุดท้ายนะครับสรุปว่า ช่วย confirm หน่อยตกลงมีแฟนหรือยัง เมื่อกี้ที่เอ๋ยถามยังไม่ตอบเลย
ก็มีคนก็มีก็มีค่ะ
โอ้ยตอบดารามากเลยมีคนคุยแกตกลงมีเปล่า
มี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 ก็มี
อ่ะมีมีนะฮะอ่ะรู้กันไปแล้วแฟนเป็นสตันแมนจริงๆไหมอย่างที่เดา
ค่ะ
ไม่ใช่
เพราะเหรอ ก็น่าจะเป็นคนลักษณะนี้แหละชอบอะไร
อ๋อ
adventure เหมือนกันใช่ไหม
แนวแนวเดียวกัน
อืม
อ่ะ
อืม
ดีมากเลยนะครับวันนี้เราก็ได้รู้รู้จักตัวตนของเธอไป ทั้งหมดแล้วนะฮะหลายๆเรื่องที่คุณผู้ชมสงสัยว่าตกลงว่าเธอเป็นสาวหวานหรือว่าสาวมั่นกันแน่นะฮะวันนี้ก็คงจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับแล้วก็คงจะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านเหมือนกันที่อิจฉาการใช้ชีวิตในแบบของเธอนะฮะซึ่งผมฟังแล้วดูแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีสีสันแล้วก็น่าจะมีความสุขมากเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณมิ้นมากที่สละเวลามารายการเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้รายการ
ขอบคุณค่ะ
True Insider แล้วก็พวกเราทั้งสามคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ True Insider Weekend สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ
พูดได้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบเท่มากเลยนะ
รู้ไหม ตัวหนึ่งที่เคยเล่นก็คือ paragliding หลังจากนั้นก็มีได้ลองเอ่อ aerial acrobat
ทำไมถึงรู้ด้าน
ล่าสุดมีสว่านเป็นของตัวเองเลื่อยไม้เองสว่านอะไร
เออเหรอ
อืม
อย่างเงี้ยคืออุ้ย
ค่ะ
มีพลังมาก
แล้วก็มีความฝันในการเดินทางรอบโลก
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะไปเล่นเครื่องเล่น
คือเล่นเป็นสิบรอบอะเอาจนอ้วนจริงโอ้นี่มีสปิริตอะ
ช่วย confirm หน่อยตกลงมีแฟนหรือยัง
ค่ะ